นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ พัพพุชาดก ชาดกว่าด้วยวิธีให้แมวตาย ในพุทธกาลสมัย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถี เผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนากว้างไกลไปทั่วแคว้นพาราณสี ในการนั้นได้มีอุบาสิกาผู้หนึ่งมีนามว่ากานมาตา นางเป็นอริยสาวิกาผู้บรรลุโสดาบัน นางอาศัยอยู่กับลูกสาวคนหนึ่งมีชื่อว่ากานา เมื่อถึงวัยอันควร กานมาตาก็ตัดสินใจยกลูกสาวของตนให้แต่งงานกับชายผู้มีชาติตระกูลดีผู้หนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่อีกตำบลหนึ่ง
ลูกเอ้ย ไปอยู่บ้านเขาเป็นสะใภ้บ้านเขา เจ้าต้องประพฤติตัวให้ดี อย่าให้เสื่อมเสียนะ
ลูกทราบแล้วท่านแม่ ท่านแม่อย่าห่วงเลย แล้วลูกจะแวะมาเยี่ยมท่านแม่บ่อยๆ ท่านแม่ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ
หลังจากที่บุตรสาวของนางออกเรือนไปแล้ว ก็ยังคงหมั่นมาเยี่ยมมารดาอยู่เสมอ เช่นเดียวกับครั้งนี้ที่กานากลับมาเยี่ยมมารดาของนางด้วยกิจธุระจำเป็นบางอย่าง
มาคราวนี้จะอยู่สักกี่วันละลูก
ก็สักพักนะจ๊ะท่านแม่ ลูกว่าเสร็จธุระแล้วก็จะรีบกลับ แต่จะว่าไปลูกก็อยากอยู่กับท่านแม่นานๆนะคะ
<laughs> เด็กโง่ เจ้าน่ะโตเป็นสาวแล้วนะ แต่งงานออกเรือนไปแล้ว ยังจะมาติดแม่อยู่อีกหรือ เสร็จธุระแล้วก็รีบๆกลับไปซะเถอะ สามีเจ้าจะได้ไม่ต้องห่วง เจ้าไม่ต้องห่วงแม่หรอก แม่น่ะอยู่ได้
ค่ะท่านแม่
นางกานานั้นจากสามีมาอยู่กับแม่ได้พอสมควร สามีของนางก็รู้สึกเป็นห่วง จึงจัดให้คนตามนางกานากลับบ้าน
ท่านหญิง นายท่านให้ข้ามาตามท่านกลับบ้านน่ะ เราเป็นห่วงท่านหญิงมากนะ ท่านหญิงมาหลายวันแล้ว กลับบ้านได้แล้วขอรับ
ท่านแม่เห็นทีลูกต้องไปแล้ว สามีของลูกถึงขนาดส่งคนมาตาม เขาคงจะเป็นห่วงลูกมากๆ ถ้าอย่างนั้นลูกขอตัวก่อนนะคะท่านแม่
เอาเถอะจ้ะลูกรัก มันก็สมควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่เจ้าเองก็มาตั้งหลายวัน จะกลับไปมือเปล่าก็ใช่ที ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่จะทอดขนม ให้เจ้านำติดมือกลับไปฝากสามีของเจ้าด้วยแล้วกันนะ
ค่ะท่านแม่ เดี๋ยวข้าจะช่วยท่านแม่อีกแรงนึง
สองแม่ลูกลงมือช่วยกันทอดขนมจำนวนมากหวังจะให้กานานำติดไม้ติดมือไปฝากที่บ้านของสามีขนมที่ทั้งสองแม่ลูกมีมากมายสีสันน่ารับประทาน
ท่านแม่ดูสิคะ ขนมที่เราสองคนช่วยกันทำสีสันช่างน่าอร่อยจริงๆ
<laughs> เรื่องทอดขนมน่ะ แม่ไม่แพ้ใครหรอกนะ เดี๋ยวเจ้าเอาไปฝากสามีเจ้าเยอะๆ ถ้าชอบวันหลังก็เอามาอีก เดี๋ยวแม่จะทอดให้
จ้ะแม่
ความหอมของขนมที่สองแม่ลูกทำนั้นส่งกลิ่นหอมขจรไปทั่วใครได้กลิ่นต่างก็ชมและอยากทานขนมกันทั้งสิ้นในขณะนั้นเองก็ได้มีภิกษุรูปหนึ่งซึ่งมาบิณฑบาตที่นี่เป็นประจำได้ผ่านมาพบเข้าพอดี
อ้าว หลวงพี่ท่านนี้มาพอดีเลย นิมนต์เลยเจ้าค่ะ พวกเราเพิ่งทอดขนมเสร็จ ขอใส่บาตรด้วยเลยก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ
เจริญพรนะโยม ขนมเยอะแยะไปหมดเลย นี่จะมีงานอะไรกันเนี่ย
ดิฉันทอดขนมเพื่อให้ลูกสาวนำไปฝากสามีที่บ้านนะเจ้าค่ะ
ด้วยความหอมของขนมที่นางทอดทำให้ภิกษุรูปนั้นอดไม่ได้ที่จะชื่นชมและเมื่อออกจากบ้านของนางกานมาตาแล้วก็พบกับภิกษุอีกรูปหนึ่งเข้าจึงเล่าให้ฟังเรื่องขนมทอดของนางกานมา